ตั้งใจฟังธรรมสัก สักคราวสักคราวฟังธรรมจากคราว โดยเหตุคุณแม่มา ทำบุญ ในวันนี้ก็ทำสังฆทาน ย่อยๆก็ได้บุญมาก ลงทุน ไม่มากแต่ได้บุญมาก ไม่เป็นภาระเรื่องการ ต้อนรับ นะ เป็นการเป็นงานลำบากตรงนั้นไปเราก็ตัดออก เอาแต่เฉพาะเท่านี้ก็เป็นบุญเหมือนกัน บุญง่ายๆก็ได้รับง่ายๆได้รับมากไม่มีขั้นตอนพิธี อย่างมากเมื่อ เราทำสังฆทาน ในเราที่ปรารถนาเราจะทำอย่างใดก็ได้สังฆทานเนาะ นั่น ตามศรัทธาที่ได้ที่มี เดี๋ยวก็มาถวายแก่ครูบาอาจารย์ก็ อนุโมทนาให้ก็เสร็จพิธี ก็ได้รับผลตรงนั้นไป บุญก็ ทำเท่านี้แหละ บุญในที่จริงมันไม่ยาก แต่ว่าพวกเราเนี่ยยากจากการที่นอกจากบุญไปทีนี้นะ นอกจากบุญไปเราคิดเผื่อมากไปมากเกินไป มันก็เลยกว้างเกินไปตรงนั้นไปทำให้เรานี่ สูญเสีย ทรัพย์ตรงนั้นไป ที่จะไปสู่น้ำเมาที่ไปสู่การฆ่าสัตว์ต่างๆมันปนเปื้อไปด้วยอบายมุข บุญที่จะร้อยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สกัดออกไปฆ่าสัตว์ ก็พลอยลงไป ดื่มน้ำเมา อันนั้นก็ ลบลงไปอีกนะลบออกจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงไปอีก นะ มันมีเท่านั้นเนี่ย การดูของเล่นของชมต่างๆที่เราจ้างมาอย่างนั้น ก็ลดไปอีก คนเมาคนมัวไปทีนี้ เราก็พลอยใจไม่ดีด้วยกันเมื่อทำบุญขึ้นมาบางครั้งเนี่ยทั้ง ทีแรกก็ว่าจะทำให้มันใจดีเมื่อ เมื่อเราทำขึ้นมาแล้ว ใจก็ไม่ดี กลัวงานจะไม่ สำเร็จไม่รุ่ล่วงไปกลัวจะมีเรื่องมีราว นะ เพราะคนก็เยอะเหมือนกันเราก็ลงทุนไปเยอะใส่ความสามารถเยอะ ที่แน่ๆเนี่ยคือเป็นบาป บาปจากการฆ่าสัตว์ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องมาก จะเป็นอย่างนั้นถ้าจะไปเอาในตลาดก็ทุนไม่มาก ที่เราไม่ได้ เห็นได้ยินดียินร้ายเขาเสียชีวิตไปตรงนั้นไปก็ก็ลงทุนมากอีก จะลงทุนไปเกิน ขอบเขตของเราไปเพราะนั้นการทำบุญจึงเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ นำมาให้ยุ่งยากมาก นะ ที่จริงบุญแต่เดิมก็คือทำเท่านี้เอง มีอะไรก็มายกถวายแก่ท่านในนามสังฆทานไหม หรือจะเป็นบุญส่วนกองบุญถวายองค์นั้นส่วนเฉพาะนั้นก็ได้ทั้งหมดเลย นะ แต่ที่แน่ๆนี่ได้บุญมากนี่คือถวายสังฆทานมันนี่เนี่ยไม่ ไม่ได้เจาะจงองค์ไหนองค์หนึ่งที่ท่านขาดอะไรท่านก็จะแจกจ่ายกันไปใช้สอยก็เกิดประโยชน์ แก่ญาติโยมญาติธรรมเราทั้งหลายเพราะฉะนั้นชาวพุทธของเราจึง ตื่นมารู้ตรงนี้ด้วยนะอย่าทำบุญบนบาปอย่าทำบาปนี่นึกว่าได้บุญมาก คนมาเยอะๆแล้วก็เลี้ยงน้ำเมากัน นะแล้วก็ฆ่าชีวิตตัดชีวิตของเขาเพราะเราอยากจะได้บุญแต่ว่าไปให้โทษเขาอย่างนี้เนี่ย พระพุทธองค์ก็ว่าอ๋อบุญมันยังไม่ได้น้อยเสียเหลือเกินเนี่ย เหตุที่เราได้มาเนี่ย เพราะนั้นพวกเราทั้งหลายถ้าอยากได้บุญเนื้อๆจริงๆต้องทำอย่างนี้เนี่ย นะแล้วก็เซต พิธีไม่ได้สูญเสียเงินมากไม่ได้สูญเสียเวลามาก บุญก็ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเกิดขึ้นมานะ เพราะนั้นบุญจึงเป็นของทำได้ง่ายแล้วก็รับโดยตรงง่ายๆไม่ต้องไปทำอ้อมๆอย่างนั้น แล้วก็ทำให้ยุ่งยากอย่างนั้นเป็นต้น มันเกิดที่ใจเราเกิดที่ เราทำให้มันถูกเท่านั้นเนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาได้ วัตถุทานเหล่านี้นะ ก็เกิดขึ้นมาจากบริจาคออกไปแค่นั้นเองก็เกิด อานิสงส์ตัวนี้ขึ้นมาเราจะอุทิศให้ใครเราก็ตั้งใจให้ดีเหมือนกัน ตรงสำคัญ เราพยายามมีสมาธิ ความสงบนั่นแหละคือสมาธิ ยิ่งมีความสงบมาก บางครั้งก็เอาตัวนี้แหละอุทิศไปให้เพราะเขาอยู่ยังในโลกอันนี้อยู่ นั่นแหละเขาเขายังไม่ได้ไปนิพพานอย่างนั้น สมาธิอันนี้ก็เป็นของที่จะส่งไปถึงได้เหมือนกัน อาศัยผลที่ท่านไม่ยินดียินร้ายมันเกิดได้มาก มีสมาธิอยู่ในตัวมากอย่างนั้น ก็เป็นอานิสงส์มาก นะ คนให้ก็ต้องมีศีลเหมือนกัน นั่นน่ะศีลก็ยังไงก็ไม่ได้สนับสนุนน้ำเมานี่ ในวันทำบุญวันนั้น ก็ไม่ได้มี การปนเปื้อไปด้วยเครื่องคบงันให้คนหลงในกามต่างๆมหรสพต่างๆนุ่งน้อยห่มน้อยแล้วก็ยั่วยวนกันมันเกิดได้ทั้งนั้นเนี่ยว่ามันจริง นะ มันจะเป็นอย่างนั้นหรือการฆ่าสัตว์เห็นไหมนะ เจ้าภาพ คนนั้นก็เรียกว่าได้มาด้วยบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้เป็นปกติทำจิตใจให้สงบ นะแล้วก็ส่งไปด้วยศีลสมาธิปัญญาตรงนั้นเหมือนกัน พระก็มีศีลนะด้วยความสงบ นะ มีศีลมีสมาธิมีผล มี มีผลละผลของท่าน หรืออย่างน้อยๆก็มีสมาธิเหมือนกันพระ นะคือศีลนี่ศีลสมมติก็ได้เหมือนกัน นะกายวาจาใจไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนตนเองด้วย ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะมันต้องอาศัยมันต้องอาศัยอุตุนะ นะ อาศัยอารมณ์อารมณ์อากาศนะ อาหารที่ไม่เจือไปด้วยน้ำเมาของเหล่านั้นเหมือนกันบุญมันจะงอกขึ้นมาด้วยความบริสุทธิ์ จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นอย่างนั้นไป ก็เรานี่แหละได้หรือท่านได้ ตามเหตุปัจจัยดังกล่าว เพราะนั้นการทำบุญจึง ต้องได้เข้าใจเหมือนกันนะ ส่วนมากเราเป็นโยมเราก็ไม่เข้าใจนะกำหนด มั่นหมายไปตามคนที่ว่าทำอย่างนั้นถึงจะได้บุญนะ ถ้าไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้บุญหนึ่งคนมาไม่เยอะก็ไม่ได้บุญ นะสองมาแล้วข่าวนี้ไม่มีน้ำเมาก็ไม่ได้บุญ สามมาไม่ได้เลี้ยงต้อนรับในทางที่ผิดๆนะคือตัดชีวิตของเขาหลายตัวเท่าไหร่ยิ่ง คนกินเหลือซบเหลือปากบ้านเฮาเสนอยิ่งได้บุญเราเข้าใจผิดนะ คนไม่ได้มามากก็ได้ มันสำเร็จอยู่แล้วนะ อนุโม ทาอะไรนะนั่นนะ ทานามัยนี่ นี่มันจะเป็นอย่างนั้น นะ ถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงในส่วนที่เขาตายแล้วอย่างนั้นเป็นต้น ยิ่งมหรสพนั้นยิ่งทำให้คนเมามากเมามากไปกว่านั้นอีก หลงในกามราคะที่จะเกิด นี่ ยั่วยวนกันเป็นต้นไปเนี่ยแล้วคนก็หลงข่าวนี้นะ นะ ฟักใฝ่ในกามมาก บุญมันก็เลยว่าเกิดด้วยกระแสบาป กระแสบาปพาเกิดเป็นบุญนี่ มันจะใช้ได้ไหมชาวพุทธเรา อันนี้ก็เชิงอนุโมทนาใน ชวนคิดเรื่องของปัญญานะ เพราะนั้นปัญญาจึงเป็นเรื่องของความฉลาด ท่านจึงว่าเรียกว่ากุศลกุศลคือความฉลาดกุศลนี่คือรู้ เหนือว่าโอ้อันนี้มันเป็นบาปเจือบุญนี่มันไม่ใช่บุญหรือบุญล้วนๆอย่างนี้ นั่นแหละกุศลหรือปัญญาตัวนี้ เนี่ย ต้องเกิด ต้องเกิดก่อนที่การกระทำขึ้นมาหรือการกระทำแล้วก็รู้ผ่องแผ้วไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนี้เป็นต้น นี่ญาติโยมเราทั้งหลายนะเพราะนั้นศีลเพราะนั้นธรรมนี่จึงของเป็นสัมปยุตกัน สัมปยุตกันแล้วก็จะเกิด ขึ้นมาคราวนี้นะเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตใจของคนเราทั้งหลาย นะให้เกิด การสำเร็จทั้งบุญทั้งบาป เกิดขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เรียกว่าทานก็ให้มันถูกให้ให้เป็นตามรักที่ไม่เจือบาปนะถ้าสรุป บุญเกิดจากตรงนี้ บุญต่อมาก็คือบุญ ง่ายๆบุญเป็นผู้มีศีลเนี่ย เป็นผู้มีศีลอันนี้ก็ไม่ได้ลงทุนตัวนี้นะ แต่ไม่มีบาปตรงนี้ไม่มีบาปสักตัวเลยตรงนี้แหละ ตัวสำคัญ แต่ว่าพวกเราทำทำยังไม่ได้ ทำยังไม่ได้เพราะมันยาก พอเรามันติดบาปมานานเนี่ยยกตัวอย่างถ้าเราจะทำบุญก็ไม่เจือบาปก็ไม่ได้อีกขนาดทำบุญนะ แล้วจะเลิกบาปดื้อๆคราวนี้เออนี่อย่างเช่นโยมเรามาภาวนาอย่างนี้ หวังว่าจะเลิกบาป อย่าง อย่างแน่นอน นี่ ก็เอากายมาเลิกก่อน มาจำศีล เอาวาจานี่หยุดให้มันสงบให้ได้ เรื่องเรื่องวาจา พูดก็พูด แต่สิ่งที่ไม่เป็นบาปเท่านั้นพูดได้แต่ไม่ได้พูดเรื่องให้มันเป็นบาปชวนให้คน มีโทสะ วาจาเรานะไม่ได้ชวนให้คนนี่ไปโลภมาก เกินเหตุจำเป็น พูดได้การทำมาหาเลี้ยงชีพในทางที่สุจริตเท่านั้นเนี่ยได้อยู่ ส่วนกายเรานี่เราก็พยายามเลิกเลิกให้ได้ นี่ เมื่อกายเมื่อวาจาของเราพยายามเลิก ได้แล้วคราวนี้ส่วนจิตของเราต้องเลิกทีหลัง เลิกทีหลังเลิกยากจริงๆจิตเรา เราจึงพยายามเลิกทำไมถึงมาภาวนานะ เราต้องทำเป็นบาทไปเรื่อย ทำเป็นบาทไปเรื่อยบาทที่เลิกยังนะบาทที่เลิกบาปยังไม่ได้นี่ทำสมาธิขึ้นมาเป็นบาทซะก่อนเป็นบาท บาทที่เป็นสมาธินี่ก็ศีลเป็นคณะนั้นเหมือนกัน แล้วก็งดงดเว้นคณะ เป็นสมาธิไม่ได้เบียดเบียนตนเลยคิดอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ถ้าสมาธิมันเกิด คิดโกรธให้บุคคลอื่นพยาบาทก็ไม่ได้ นั่นแหละ ตัวนี้มันเป็นเชื้อนี่นะมันเป็นเชื้อในการที่จะ เลิกจากบาปเขาเรียกว่าภาวนาภาวนานี่รวมลงเมื่อทำสมาธิก็คือการเลิกจากบาปพยายามเลิกจากบาป นะเมื่อเลิก ที่จะได้เด็ดขาดอีกต่อไปเมื่อสมาธิมันเกิดยังไม่เด็ดขาดต่อไปก็เลิกด้วยปัญญา จิตปัญญาข่าวนี้นะ ปัญญานี่คือจิตนั่นแหละ เป็นผู้รู้เรื่องเอง เป็นผู้รู้บาปรู้บุญเองเป็นผู้เลิก จากบาปเองซะก่อนที่แรกๆส่วนบุญก็เอาวางไว้นั่นก่อนทำได้เรื่อยๆแต่ว่าไม่ให้ยึดทางจิตอีกเหมือนกัน นี่แหละเรียกว่าปัญญาเนี่ย ถ้าสรุปแล้วก็เรียกว่าทำไมนึงทำกรรมฐานขึ้นมาเราจะเลิกจากบาปให้เด็ดขาด นะตอนนี้ยังเลิกไม่ได้จึงว่ามาปฏิบัตินะมาปฏิบัติ บูชาบูชาตนเองนั่นแหละ เอาขันเอาร่างกายตัวนี้แหละมาบูชามาปฏิบัติ สละความโกรธให้ได้มันไม่เป็นศีลนี่สละความโลภความหลงนั่นแหละ แต่ขณะนี้เรายังเห็นจิตของเรานี่นะไปเกี่ยวข้องกับรูปบาปรูปบุญ นั่นนะ เรียกว่ารูปนามนี่ เนี่ยมันมันมันย้อยออกไปบ้านเฮามันย้อยมันหลั่งออกไปอยู่นั่นนะ จะม้วนเข้ามาเลยทีเดียวให้กิ้งล้อมอ้อม หรือให้มันมนปิ้งชิ่งอยู่อย่างนั้นเนี่ยนั่นนะมันขัง จิตมันขังมันมนอยู่อย่างนั้น นี่แหละเขาว่าเฮ็ดให้มันเข้มเข้มเฮ็ดให้มันขังขังได้ว่าสันของดีนะ เราก็นึกว่าวัตถุเป็นรูปพระเป็น เครื่องบูชาเหล่านั้นนะ ทำให้ศักดิ์สิทธิ์นะ เอาไป เอาไปรักษาตัวเจ้าของนั่นนะให้มันขังนะ มันขังทางด้านนอกนะบางครั้งก็หนังเหนียวบางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุมันไม่เป็นอะไรพอได้อยู่เราก็ไม่ได้ประมาทนะ เพราะเขาเขาจะปรุงแต่งไปด้วยธาตุการปลุกเสก หมายถึงว่าทำทำธาตุกายสิทธิ์ขึ้นมาให้มันเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ให้ได้อันนี้ก็อย่าประมาทมีอยู่ นะเขาเรียกว่าเวท เวทมนต์มีอยู่ก่อนเรายังไม่เกิด แต่ตัวนี้เวทมนต์พุทธเจ้าเนี่ย อาศัยศีลนี่ อาศัยศีลนี่แหละมันจะขังได้ นะอาศัยสติอาศัยปัญญาอาศัยความเพียร อ่านี่แหละรักษาตรงที่มันไม่มันไม่มนนั่นแหละมันจานทางหูทางตาทางกาย นะไปหาภูมิลำเนาของมันคือบาปเป็นต้น วันไหนไม่ได้คิดเรื่องบาปมันจะนอนไม่ค่อยหลับนั่นไม่เป็นปกติ นะวันไหนไม่ได้ทำบาปมันจะไม่เป็นปกติ นี่มันไม่ขังอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้มน ยุด นะยังอยู่ในความเป็นจริงของมันนะจิตของเรานั่นนะมันขังอยู่ไม่ไม่ได้ไปไหนเนี่ยไม่ได้เพี้ยนพ่านออกไปหา ของพานต่างๆที่เป็นบาปวันไหนไม่ได้ ไม่ได้ด่าไม่ได้แซงกันขอโทษนะนั่นนะวันไหนไม่ได้ส่อเสียดกัน วันไหนไม่ได้ข่มเหงเขาด้วยวาจาอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันขาดความสุขไปนะ เอาสุขเนี่ยมาเป็นบาป เอาเอาบาปเนี่ยมาเป็นสุขขอโทษนะ เอาบาปตัวนี้มาเป็นบุญนะฉันใจดีและวันนี้ฉันได้โกธาขึ้นฉันได้โกรธได้บริภาคใครบ้าง แล้วก็ใจดีคราวนี้ วาจา แสดงว่ามันไม่ขังแล้ว มันออกไปแล้ว เนี่ย เพราะนั้นสวดสวดมนต์ขึ้นมาเพื่อให้มันขังนะไปปลุกเสกของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเราก็นึกว่าตรงนั้นไปอีก เพราะเราไม่เข้าใจเรื่องคำสอนเพราะเราไม่เข้าใจเรื่อง คำสอนหรือกรรมฐานคราวนี้นะเลยไม่ขังสักทีเลยขังไม่อยู่ ออกไปอยู่เรื่อย มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ความเป็นจริงของมันเมื่อขังไม่อยู่แล้วออกไปแล้วก็ พานไปเอาเรื่อง เอาเรื่องโกรธนั่นแหละ ที่เป็นมิตรเขาโลภหลง เนี่ย เพราะนั้นเรามาปฏิบัติกรรมฐานทำไมล่ะเราจะขังมันไว้นี่แหละ ด้วยความเพียรด้วยสติด้วยปัญญาด้วย สมาธิเราจะขังให้มันอยู่ที่นี่ ทำไหวไหมล่ะโอ้ยากจังเลย นะขังเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ นะสวดเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ นะ สวดอนิจจังทุกขังอนัตตา สวดตรงนี้เห็นอสุภะไหม เออนี่แหละสวดขึ้นมาบ้างจิตมันจะเห็นอยู่ที่นี่ คล้ายๆมันจะอยู่ตรงนี้แหละถ้าถ้ามันเห็นตรงนี้นะ มนก็คือหมายถึงว่ายุติได้เหมือนกัน มนขัง เราต้องสวดมันสวด สวดอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วก็เห็นภาพมันด้วย แล้วก็รักษาคราวนี้ไม่ให้มันออกไปทางด้านนอกไอ้เจ้าของที่เราสกัดอยู่ในนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าภาวนาหรือทำวิปัสสนาก็ใช่ทำสมาธิก็ใช่ใช่หมดเลย เดี๋ยวนี้สันรักษาศีลนะจิตของสันไม่เป็นศีลนะเออนี่แหละมันไม่ขังมันไม่อยู่มันไม่เป็นสมาธิเลยนะมันไม่เป็นปกติเลยใช่ทั้งหมด ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นมนต์ขัง นะขังจิตขังใจพวกเรานะให้มันยุติจากบาปให้ได้ พวกพ่อโสดาบันจึงพยายามให้มันจะทำให้มันเป็นมนต์ขังตัวนี้ให้ได้เพื่อจะไม่ให้มัน อืมเสี้ยวมันแหลมออกไปหาอบายภูมิสี่เนี่ยถ้าขังอยู่นี่ได้ นะไม่มีวันออกเลยบัดนี้และสุดท้ายมามันได้นิสัยตรงขังตัวนี้ไปแล้วคราวนี้ก็ปล่อยวางได้ก็ ก็สบายไป พวกสกทาอนาคาเป็นต้นญาติโยมเราทั้งหลายอันนี้คือ คือตัวนี้บุญตัวนี้นี่มหาศาลหรือไม่ใช่บุญก็สร้างเพราะจิตของเราไม่เป็นบาปแล้วตรงนี้นะอันนี้คือรักการ ทานศีล ภาวนาเป็นต้น นะอันนี้ก็ถูกทำนองกองธรรมทั้งหมดที่คุณแม่ได้ทำในวันนี้ เรายังสะสมบารมีตรงนี้ไว้เผื่อว่าเรายังเกิดอยู่เราจะไม่ยากจนข้นแค้น อ่านั่นนะเราจะไม่ทำนอกเหนือไปจากอ่าอ่าศีลข่าวนี้ ก่อนจะทำก็สมาทานศีลสมาทานเรื่อง จิตใจของเรากายของเราวาจาของเรานี่แหละให้มันเป็นปกติให้ได้นะความเป็นจริงของมันก็ หวังว่า จะสำเร็จในการทานการเป็นผู้มีศีลเนี่ยญาติโยมเราทุกคนด้วยแล้วก็พัฒนาศีลนั่นแหละให้มันเป็น สักทาให้เป็นโสดาบันให้เป็นสกทาให้ได้ความเป็นจริงนั่นไม่ได้เพ้อไม่ได้ฝันแต่ว่าถ้าทำจริงๆนะและทำในปัจจุบันนี่ก็หวังว่าคงจะไม่เหนือความสามารถ ดวงจิตดวงใจอันของพวกเราทั้งหลายทุกดวงทุกดวงขอความสุขความเจริญงอกงามจึงมีแด่ ญาติโยมนั่นนะทุกท่านทุกคนก็เร็วกันด้วยเถิด